สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำยำผักกระเฉดใส่หมูสับแล้วก็ตีนไก่กันนะคะ ก่อนอื่นเลยวัตถุดิบของเราก็จะมีขึ้นช่ายนะคะ มะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ หัวหอมนะคะ ประมาณครึ่งลูกนะคะ แล้วก็มะนาวอีกสองลูกนะคะ เราพร้อมแล้วเราก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ แล้วก็ลวกผักกระเฉดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับตีนไก่นะคะ ในน้ำต้มของเรานั้นนะคะ สูตรของเราก็คือเราจะใส่เกลือกับน้ำตาลอย่างละช้อนนะคะ หลังจากที่เราลวกผัก กระเฉดหมูสับแล้วก็ตีนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ทุกคนนะคะทำการน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ แช่ด้วยน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งแบบนี้เลยได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วัตถุดิบของเราตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ทั้งหมูสับแล้วก็เครื่องต่างๆนะคะ เตรียมไว้พร้อมแล้ว เราก็จะไปปรุงรสกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็จะให้โขลกพริกกระเทียมนะคะ รวมกันแบบนี้นะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาประมาณสองช้อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลสามช้อนนะคะ จะเป็นช้อนตวงประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ใครชอบหวานชอบยังไงแต่สูตรของเราก็ประมาณสามช้อนค่ะ และหลังจากนั้นก็เติมด้วยเติมผงอร่อยประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ก็ตามด้วยมะนาวอีกสองลูกที่เราเตรียมไว้นะคะ หั่นประมาณลูกนึงให้ได้สี่ชิ้นนะคะ แล้วเราก็ทำการบีบนะคะ โดยวิธีการคั้นน้ำนั้นนะคะ จะให้หักตัวเนี่ยค่ะ เข้าไปอย่างนี้นะคะ เพื่อจะให้ ไม่ได้ความขมของตัวเปลือกนะคะ ทำแบบนี้จนครบเลยค่ะ สองลูกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วตามด้วยน้ำกระเทียมน้ำกระเทียมดองนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวผักกระเฉดนะคะ ตัวหมูสับที่ลวกไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วตามด้วยตีนไก่เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติได้ตามที่ชอบนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ผักต่างๆลงไปเลยนะคะ ที่เราได้จัดเตรียมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นมะเขือเทศ หัวหอมนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เตรียมจานแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะเรารับรองนะคะรับประกันว่าสูตรนี้สามารถทำทานที่บ้านได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะหากชอบยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ